ฟังไว้เด้อสิบอกให้
ครับอิหยัง
ตับไตกับไส้นี่ อย่ากินเด็กน้อยห้าม
คือเห็นเขากินอยู่สิว่าห้ามจั่งใด
ให้แต่ผู้เฒ่ากิน
เขาคือเห็นเขากินกันอยู่
ให้แต่ผู้เฒ่ากิน
เปลี่ยนตัวอีกซ้ำแล้ว
เด็กน้อยกินน่ะมันลวง
จะพาแม่นี่บ่ตอนนี้บ่
ห่วยห่วยห่วย คือลวงแต่มันเว้าคือลวงตัวนี้แหม
เดี๋ยว
ฮึ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาพอกันคือเก่าครับผมกับหนุ่ยเบียร์แฟมิลี่ครับมื้อนี้มาครับยายยายเหล่มือมือคันสมผักพี่น้องครับ ได้ <laughs> ได้เนื้อจากเขียงเพิ่นเอามาย่างเพิ่นสุกๆให้เพิ่นกิน ให้เพิ่นเอากินสุกเนาะพี่น้องเนาะกินดิบหลายก็สิว่าล่ะ
อื้อตกก่อกวน
หิวแล้วบ่ยาย
หิวแล้ว
ให้ผมหิวยันหิวข้าวยามได้สิได้กินเอาพี่น้องไปแซ่บๆกันครับ เดี๋ยวผมสิหั่นก่อนนะแม่เด้อ
อ่า
ถือไว้เนี่ย
มา
บ่ได้เฮ็ดหยังนะถือไว้ก่อนหั่นอู้พี่น้อง
โอ้ วัน
ฮาดบ่เนี่ยแบบมีเดียมเลยเนาะแม่เนาะยายแหล่นี่ว่าแต่ไอ้เนื้อนี่สู้ตายยายแหล่นี่เอาซื้อพี่น้องขออย่าทันนะครับเด้อ
เอ้าหำมีใส่พร้อมติ
เออแม่แม่แม่จะเฝ้า
เขาบ่ให้เด็กน้อยกินเด้หำ
เป็นหยังเอ้า
ว่าเขาไม่ให้เด็กน้อยกินงั้นดื่มมันลวง
เป็นหยัง โอ้ยโอ้ก็สิเสียเปรียบผู้เฒ่าบาดนี้ล่ะโอ้ยลุบมาแล้วเรื่องวันนั้นว่าซั่นเด้อมันเหลือหยังนี่เอายังเหลือดอกวะ
อันนี้ก็แซ่บเด้น่ะ
มันหยัง
อย่ากินเถอะมันลวง
แม่แม่แม่ใจเย็นๆมันเปิดกล้องอยู่
เด็กน้อยลวง
สิบ่
กิน
สิบ่ปนกันเนี่ยเนาะบาดนี้เนาะลวงอยู่บ่เดี๋ยวนี้แม่
ลวง
ลวงหรือตัวกินบ่อยากเชื่อปานใดเลย
ฟังไว้เด้อสิบอกให้
ครับอิหยัง
ตับไตกับไส้นี่ อย่ากินเด็กน้อยห้าม
คือเห็นเขากินอยู่สิว่าห้ามจั่งใด
ให้แต่ผู้เฒ่ากิน
เขาคือเห็นเขากินกันอยู่
ให้แต่ผู้เฒ่ากิน
เปลี่ยนตัวอีกซ้ำแล้ว
เด็กน้อยกินน่ะมันลวง
โอ้ยหาเว้าเลยเถาะ
มันเถียงพ่อเถียงแม่
โอ้หาเว้าเลยเถาะอยากอายคน
เถียง
เว้าความจริงเลยเถาะ
ย้านมันเถียงพ่อเถียงแม่ต่อไปนี่ผู้เถียงก็บ่เถียงล่ะ
เว้า โอ้
ย้านต่อไปนี่มันสิเถียงพ่อเถียงแม่คันกินนั่น
โอ้คันถูกก็สิเถียงอยู่ล่ะแต่แม่อย่าเว้าผิดหลวงจอบอยู่เด้เว้าผิดสิเถียงปัดโลดล่ะเอาพี่น้องเนาะเว้ามาแล้วก็ดี
เอาตั้งลูกมาน่ะ
เว้านัวหัวม่วนเด้อพี่น้องเด้อเว้าถือไว้แม่ถือไว้ก่อน
แน่บอกว่าอย่าให้
แซ่บอยู่วะ แซ่บอยู่แม่
อย่ากินอย่ากิน
ซื้อไว้ก่อนแม่ซื้อไว้ก่อน บ่ซิมเบิ่งว่าแม่ซิมอย่างมันแซ่บ
มันก็แซ่บตัวเนาะ แนวแซ่บคักๆ
จะพอแม่ นี่บ่ตอนนี้บ่
ห่วยห่วยห่วย คือลวงแต่มันเว้าคือลวงตัวนี้แหม
เดี๋ยว
อืม
โอ้ย
มันคือ
เอามานั่งกินดินั่งกินดิดี อืมบ่ยอมยายเนี่ย บ่ยอมเลยมาพี่น้องมาแซ่บๆกันครับผม เอาแม่
มาค่ะมาแซ่บๆนำกันค่ะ
ว้ายคือแซ่บแท้
แซ่บ
เจอเป็นว่าเจอเป็นว่าอันผู้เฒ่าเอาบอกมาดีๆผมถามดีๆเลยผู้เฒ่าเป็นหยังเขาคือว่าบ่ให้กิน
ห่วย
ตอบมาดีๆ
ตอบมาดีๆบ่
เออ
ห่วยก็อยากผู้เฒ่าก็อยากแหล้ว
<laughs>
ตัวอยู่ตัวกินแล้วเว้ย
เดี๋ยวพี่น้อง ผู้เฒ่าได้ตัวนั้น
ย้านเด็กน้อยกิน มันเบิดก่อน
<laughs> มาพี่น้องแซ่บๆกันครับผม อืม ขอบกระลงกันนะมา
แซ่บคัก
น้ำกรุบกรุบเออ มีย่างสุกเลยพี่น้องครับ ย่างสุกเป็นกินเจียวขมคือเก่าอำลำ อืม
แซ่บ
ฮะ ผักให้ดู
แซ่บบักคัก
เก็บผักอยู่สวนนะพี่น้องเนาะ
ผักอยู่สวนเต็ม
อืมเพิ่นไปเอาลกมาเช้าเพิ่นสิคั้นส้มผักให้พ่อเฒ่าเมื่อ กับเอื้อยเพิ่นมาเล่นนำ เพิ่นมาเฮ็ดบุญบ้านนำพี่น้อง ขาดเพิ่นบ่ได้ดอกมายามใดก็ ซอยตลอดเลยเพิ่นก็ดี เพิ่นมักเฮ็ดกับข้าว พ่อเฒ่ากับเอื้อย อยู่บนเพิ่นก็ขายของ มาบ่ได้บอกนะเพิ่นแล่นปัดดู เพิ่นมักเฮ็ดเพิ่นว่า มายามใดเฮ็ดกับข้าวเขาเจ้าแซ่บนั่นนั่นไทบ้านเนาะแม่เนาะ <laughs>
เขาติดใจ
อืม
ในบ้านเขาเจ้าติดใจว่าฝีมือเพิ่นสิเฮ็ดกับข้าวแซ่บ
ตระกูลน้องเบียร์เฮ็ดกับข้าวเป็นทุกคน น้องเบียร์น้องบิ๊กเป็นเบิด น้องบิ๊กเนี่ยผมบอกเลยว่า เธอก็หอแสบน้องบิ๊กต้มมาม่าแซ่บแซ่บพี่น้อง <laughs> บิ๊กเฮ็ดแซ่บเหมือนกันทุกเขา บางก็แซ่บ เบียร์ก็แซ่บ
เฮ็ดแซ่บเบิดเนาะ
เบียร์นี่ผัดมาม่าแซ่บ
ผัดเผ็ดปลาดุกแฮ่งแซ่บป่อน
<laughs> อืม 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 แซ่บ ต้นหอมสอนเนาะต้นใหญ่หลายหลาย ป้านหวานเนาะ
บ่สนเนาะ มันพอน้ำ หวาน อื้อหือ แซ่บคักแมงวันก็หลาย
อืม
น่าสิถึงบักม่วงแมงวันเริ่ม
ให้มองแผ่นไป
กำลังเป็นดอก
มาเด้อพี่น้องมากินด้วยกันครับ บรรยากาศ สวนข้างบ้าน
บรรยากาศเย็นดี
อืมเจียว
แซ่บนะหั่น
ครับ เข้มข้นครับเนาะ ผมลำ การมันกระบอกการ อืมหัวยกมันมาเบิ่งได้ไหม หัวมันเลย โอ้ยพี่น้องมันเบิ่งเนี่ย
หัว
หัว
กระดอกกระเดี้ย
กัดเลยมั้ย อืม
อืม
อายุแม่กี่ปีผู้ผู้เฒ่ามันไอ้พี่น้องมันถาม
ห้าสิบเก้าจ้ะ
ห้าสิบเก้าปีแล้วพี่น้องเด้อ
หกสิบนี่ล่ะมีนาจ้ะ
<laughs>
วันที่สามมีนา
พี่น้องมันพี่น้องมันถามอายุแม่อะไร คุณว่าบ่เฒ่า
มันถึงหกสิบใกล้แล้วใกล้ได้รับเงินเดือนแล้ว
<laughs>
แจ้งอบตจ้ะ แจ้งแล้ว
อืม <laughs> เสียงบ่เฒ่าพี่น้องบ่เฒ่าเพิ่นว่า มื้อเพิ่นสิกลับตัวบ่เฒ่า ยายคันสมผัก ไปฝากบิ๊กฝากปอน ฝากไปนำบ่เฒ่าพี่น้อง ต้นหอมใหญ่ๆฝากเพิ่นนำ นี่มาเนาะ กินบ่ทัน ขนาดเอาขั้นขนาดเอาขั้นสมผักให้พี่น้องไปหลายๆนะน้องแม่เนาะ
มันหลาย
ที่แรกผมเราจะฝ่าลง
สิบกว่านั้นนะครับ
ผมน่ะมักกินดอก ผมบอกว่ามันแก่ๆบัดนี้ดอกมันน่ะผมมักกิน เอามาผัดมันจะหวานเลยพี่น้องดอกหอมนะแม่เนาะ
อืม หอมหวานจ้ะ
ลวกกินกับป่นกับลาบ ก็หอม ตุยกินแม่กินได้หลาย
ก็ควรหลาย
อืม นี่ผลนะมัน
อืม อืม
มันจะเสียบเยอะเลย
ตะกันละลำกับ กันก็พอแห้ง
มามา
อือ ๆ ๆ
เหงาเลย
อืม
กินเบิดพี่น้องมันว่าแซ่บเด้อกินเบิดนี่แซ่บอีหลีมันว่าได้แหละเป็นคนที่แบบว่าเนื้อหยาบปานใดเป็นมักกินพี่น้องมา
มักเนื้อจ้ะ หมูนี่บ่ค่อยกิน
ว่ากินง่ายก็ง่ายว่ากินยากก็ยากอืม
อือ ๆ ๆ
อืมเอาละอ่ะขอเต็มพี่น้อง <laughs> โอ้ยสนใจบ่ฝ้าวเด้อหิวข้าวเพิ่นว่าแม่หิวข้าวเพิ่นว่า
กำลังหิวพอดี
อืมอืมเดี๋ยวเอาตัวอยู่เผ็ดบ่แม่
อืม
<laughs> สิเบิดแล้วว่าเผ็ดมันแม่นบ่ชิมบ่จัก <laughs> คันเนื้อมันกินได้หลายตัวพี่น้องพุ่นล่ะเอาลุยแม่ <laughs>
ของมัก
ขันหมูช้อยนี้หรอก เอาเลยครับ ลองเบิ่ง <coughs> แล้วพี่น้อง กินนำแม่ เห็นแม่กินก็ดีใจนำ เห็นแม่กินได้ ผู้ผู้ใดที่เป็นเป็นเป็นลูกเนาะพี่น้องเนาะ มันอยู่ทางไกลทางไกลก็ คิดฮอดแม่ก็บางคนก็ ส่งเงินมาให้แม่ซื้ออยากซื้อกินบางคนก็สั่งของให้แม่นำแม่เนาะ ไม่อยากไม่กินให้แม่ได้กินนะพี่น้องครับ เห็นนำแม่ ซ้ำเพิ่นยังมีชีวิตอยู่ อย่าถาเพิ่นไปแล้วจะขอลงพี่น้องครับบ่ถูกต้องหรอก สำหรับผมเด้ แต่ว่ายามเพิ่นมีชีวิตอยู่นี่ให้เฮ็ดนำเพิ่นพี่น้อง เฮ็ดไปก็ก็บ่ซ้ำเพิ่นเฮ็ดกับเราดอก เพิ่นเฮ็ดกับเราบ่เพิ่นเฮ็ดโดยที่บ่มีข้อแม้ นำแม่เนาะ เฮ็ดกับพระในบ้านเพิ่นยังว่าอยู่ว่าเฮ็ดนำพระในบ้าน ก่อนเจ้าสิไปเฮ็ดทำบุญทางอื่นน่ะเฮ็ดนำเพิ่นซะก่อน เผลอๆถูกถามมาถามว่าเฮ็ดเฮ็ดกับพระในบ้านล่ะบ่เฮ็ดกับพ่อแม่ล่ะบ่จั่งมาเฮ็ด แม่นบ่บ่เพราะว่าผมเคยอ่านเจอเคยเคยเคยได้ยินมาว่า คันสิเฮ็ดนำ นำเอ่อพระนำโอ้คันสิเฮ็ดเอ่อบุญข้างนอกเนาะพี่น้องเนาะก็เฮ็ดนำพ่อนำแม่ก่อนพี่น้องเอาพี่น้องฝากไว้พี่น้องครับ สำหรับผู้ที่อยู่ห่างไกลก็ส่งกำลังใจให้ ให้เฮ็ดงาน สู้ๆต่อไปให้มีกำลังให้มีกำลังใจเนาะส่งกำลังใจให้
แม่น
ให้ร่ำให้รวยสู่สุคนนะครับเด้อจั่งใดก็ดีบ่ว่าทั้งไกลทั้งไกลก็ดีหาแม่อวยพรหน่อยแหน่
เฮ็ด เฮ็ดงานก็ให้รุ่งเรือง <chuckles> ให้ร่ำร่ำรวยรวยซุผู้ซุคนเด้อค่ะ
เอาพี่น้องสำหรับ เอาพี่น้องสำหรับมื้อนี้ผมกับแม่ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ